อ้อนยังไงให้เขารักเขาหลง สวัสดีครับเทนวิกกูรูความรักของสาวๆทุกคนนะครับ กลับมาเจอผมในรายการ Secret Room นะครับ วันนี้เราจะว่าด้วยเรื่องของการอ้อน บางคนบอกหนูอ้อนใครไม่เป็นหรอกค่ะ หนูไม่ลดศักดิ์ศรีไปอ้อนผู้ชายหรอกค่ะ อย่าไปคิดอย่างนั้น ผู้หญิงทุกคนเลยนะจำไว้เลยนะเสน่ห์ อาวุธลับของพิเศษที่ผู้หญิงทุกคนมีคืออะไรรู้ป่ะ คือจริตมารยาหญิงเคยได้ยินคำนี้ไหมจริตจะก้านมารยาหญิง ต่อให้คุณจะเป็นผู้หญิงห้าวเป็นสาวทอมบอย เป็นผู้หญิงแก่นเซียวยังไงก็ตามนะฮะลึกๆแล้วคุณมีสิ่งนี้อยู่ เพียงแต่ว่าคุณยังค้นพบตัวเองไม่เจอ และยังไม่รู้จักว่าจะเอามาใช้ยังไงนะครับการอ้อนเนี่ยเป็นการที่ผู้หญิงจะสามารถดึงพลังอำนาจของความเป็นหญิงออกมาใช้ได้เต็มที่เลย ดึงเสน่ห์ของตัวเองออกมาใช้ได้เต็มที่เลย และมันก็เป็นอีกคู่มือหนึ่งอีกเครื่องมือหนึ่งในการที่คุณจะเอาชนะผู้ชายโดยเฉพาะไอ้ผัวเราไอ้แฟนเราไอ้คนรักของเราเนี่ยนะฮะผู้ชายส่วนใหญ่มักไปไม่รอดเวลาเจอคนรักอ้อนนะฮะตราบใดก็ตามที่เรามั่นใจว่าเขารักเราเนี่ยเราหัดอ้อนเอาไว้นะครับการอ้อนไม่จำเป็นจะต้องทำท่าทางกระแดะดัดจริตแอ๊บแบ๊วเสมอไปนะฮะบางทีเราอ้อนในรูปแบบในบุคลิกภาพของเรา แต่ขอเน้นเลยนะปรับโหมดให้มัน soft ลงหน่อย ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียง ไม่ว่าจะเป็นประโยคการสนทนา ไม่ว่าจะเป็นสีหน้าแววตาเนี่ยนะฮะสาวๆต้องรู้จักปรับ ให้มันอยู่ในโทนที่แบบพาสเทลอะ <laughs> ปกติคุณเป็นสีแดงแปรดสีดำปี๋ สีม่วงจ๋าสีเขียวสด ไม่เอา เวลาเราอยู่กับแฟนเรานะ ต่อให้เราแดงเราก็จะกลายเป็นแดงพาสเทลเป็นอมชมพูต่อให้เราเขียวเราจะกลายเป็นเขียวอ่อนพาสเทลนะฮะหรือสีดำเราจะกลายเป็นเทาๆจางๆ ยิ่งถ้าเราบอกว่าเราเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยอ้อนเนี่ยเราเป็นผู้หญิงกากกั่นแข็งก้าวเนี่ยวันไหนก็ตามอยู่ๆไปอ้อนผู้ชายขึ้นมาเนี่ยผู้ชายตกใจนะเดาทางไม่ถูกนะไปไหนไม่รอดนะ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราควรจะสังเกตเลยคือคุณลักษณะเด่นของเรา แล้วเราปรับให้มัน soft ลงให้มันเข้าไปอยู่ในโหมดพาสเทลอันนี้นะผมมีสอนอยู่เลยในเรื่องการสร้างเสน่ห์เบื้องต้นการฝึกยิ้มการปรับน้ำเสียงการใช้คำพูดนะฮะจะมีสอนแบบละเอียดเลยในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า On Advanced Remix มีคำว่า Remix ต่อท้ายมาแปลว่ามันเอามาปรุงรสใหม่มาแต่งเติมใหม่ให้มันดีกว่าเก่าเด็ดกว่าเก่าเจ๋งกว่าเก่าแล้วเป็นคอร์สที่เหมาะกับผู้หญิงทุกวัยเลยควรจะเรียนรู้เอาไว้การที่ผู้หญิงจะเอาชนะผู้ชายนะผมจะบอกสาวๆของผมไว้เลยนะคุณอย่าไปแข่งสู้เขาผู้ชายมันเป็นเพศอีโก้ไงเป็นเพศอีโก้เป็นเพศมั่นหน้ามั่นใจอวดเก่งอวดดีดังนั้นเราอย่าไปอวดเก่งอวดดีแข่งกับมันเด็ดขาดทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมมีสอนอยู่ใน On Advanced Remix อยากเรียนเคล็ดลับแบบลงรายละเอียดแบบละเอียดเม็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 ดอย่างนี้เลยนะทักมาที่ LINE @trainervic บอกว่าอยากเรียนเดี๋ยวใครดูคลิปนี้ผมใจป้ำใจป๋ามากเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้คุณแคปหน้าจอผมไว้นะนี่หน้าหล่อๆผมแคปไปด้วยนะฮะบอกว่าอยากเรียน On Advanced Remix เดี๋ยวลดไปเลยฉ่ำๆจุกๆจะได้ความรู้ไปทั่วๆครบๆวันนี้ผมมีเคล็ดลับ3ข้อมาฝากในการที่คุณจะอ้อนผู้ชายให้เขารักให้เขาหลงสิ่งแรกเลยผู้หญิงต้องมีอะไรรู้ไหม คำว่ารู้ใจ ถ้าผมคบกับใครหรือรักกับใครอยู่แล้วคนนั้นเขารู้ใจผมอะบางทีผมมีสีหน้าเปลี่ยนไปเขารู้แล้วว่าผมคิดอะไรอยู่ หรือบางทีผมกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆเขารู้แล้วว่าผมหิว ผมอยากกิน เอ้ยบางทีผมแบบโอ๊ยนั่งทำอย่างเงี้ย โอ้รู้ใจมานวดมาอะไรให้เสร็จสรรพอันเนี้ยคือความรู้ใจ คนเราถ้ารักกันนะบางทีนะเคยได้ยินป่ะภาษานิยายภาษาละครเนี่ยรักกันเนี่ยมองตากันก็รู้ใจเฮ้ยมันคือความจริงการที่เราจะรู้ใจใครได้เนี่ยคือเราต้องหมั่นสังเกตเขามันไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่เราใส่ใจเราอยากจะมีชีวิตรักที่ดีเราอยากให้เขาติดบ้านติดเราไปไหนไม่รอดเราต้องรู้จักใส่ใจต้องรู้ใจเขาแฟนเราชอบอะไรแฟนเราไม่ชอบอะไรเลือกที่จะทำในสิ่งที่เขาชอบปฏิเสธสิ่งที่เขาไม่ชอบถึงแม้มันจะขัดกับอีโก้เราก็ตามผู้หญิงบางคนอีโก้เยอะนะอีโก้คืออะไรความมั่นใจในตัวเองสูงชอบเอาชนะเหมือนกันชอบเอาชนะด้วยวิธีการรุนแรง ทะเลาะกันแผดเสียงดังอยากได้อะไรตะโกนสั่งขู่สั่งดุสั่งผู้ชายไม่กลัวผู้ชายไม่ยอมผู้ชายจะต่อต้านบางคนต่อต้านต่อหน้าเลยทะเลาะกันเลยบางคนต่อต้านเงียบๆดื้อเงียบแอบทำนะฮะดังนั้นถ้าเราไม่อยากให้ผัวเราเป็นเด็กเกเรแบบนั้นนะแอบไปทำผิด ทำเป็นแกล้งยอมเราแล้วไปทำเลวข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็ต้องอย่าเป็นไม้แข็งอย่าทำตัวเหมือนแม่เขาคนเราเป็นแฟนเป็นเมียทำตัวให้สมกับความเป็นเมียนะฮะจริตมารยาที่มีดึงออกมาใช้ไม่จำเป็นว่าเราต้องไปข่มเขาให้เหนือกว่าเขาเราถึงจะเป็นผู้หญิงเท่ไม่ใช่ถ้าคุณคิดอย่างนี้คิดผิดผู้หญิงฉลาดจะต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนยอมให้เป็นแล้วเขาจะได้ตายใจเขาจะได้รู้สึกว่าเอ้ยเวลากลับมาบ้านทุกเย็นหรือกลับมาหาเราทุกครั้งที่เขามาเจอเราเนี่ยเราคือความสุข เราคือที่ที่เขาสามารถทิ้งตัวลงนอนได้โดยที่เขาไม่ต้องระวังหลังโดยที่เขาไม่ต้องระวังภัยเรารู้ใจเขาเราโอบอุ้มเราปกป้องดูแลเรา take care เอาใจใส่อันนี้มันจะเป็นจุดสำคัญเลยที่เป็นเสน่ห์ของผู้หญิงทุกคนเลยไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือทุกเพศก็ตามถ้าเรารู้ใจคนที่เรารักและเรารู้จักบทบาทของเราแล้วทำในส่วนของเราให้มันดีรู้ใจเขาด้วยการสังเกตว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วปฏิบัติในสิ่งที่เขาชอบไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เขาไม่ชอบข้อ2ปฏิบัติดูแลเอาใจใส่นะฮะบางคนอาจจะบอกว่าโหนี่มันยุคไหนแล้วคะประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันก็อาจจะเป็นได้นะแต่ถ้าคุณอยากให้รักคุณเนี่ยสบายๆเขารักคุณเขาหลงคุณเขาติดคุณคุณต้องเอาเสน่ห์หญิงไทยใจงามมาใช้เสน่ห์ของความเป็นเบญจกัลยาณีกุลสตรีไทยเนี่ยไอการปฏิบัติพัดวีผัวเนี่ยอย่าทิ้งนะฮะต่อให้เราต่างฝ่ายต่างทำงานนอกบ้านเราเป็น working woman เราทำงานเหนื่อยกลับมาบ้านเฮ้ยมึงดูแลตัวเองดิกูก็เหนื่อยเหมือนกันกูไม่ทำหรอกสั่งกับข้าวมากินเนี่ยเฮ้ยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอาบน้ำไม่เอา ถ้าเราเป็นผู้หญิงที่เรา working woman ด้วยหรือบางคนเป็นแม่บ้านอยู่กับบ้านทั้งวันเนี่ยแค่ตอนเย็นช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงเองทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มก็หลับแล้ว3ชั่วโมงเนี่ยหวานหวานกับผัวดูแลผัวเอาใจผัวมันไม่เหนื่อยไม่หนักหรอกแต่มันจะทำให้ผัวเราติดเราอยากกลับบ้านไม่นอกใจนะครับอันนี้เป็นเสน่ห์ดังนั้นถ้าเราอยากจะให้ผู้ชายรักเราหลงเราติดบ้าน บ้านคือตัวเราเราจงคิดเอาไว้เลย บ้านคือตัวเรา บ้านคือตัวตนของเรา ต้องทำให้ผู้ชายรู้สึกให้ได้ว่าตัวเราเป็นบ้าน เป็นที่ปลอดภัยสำหรับเขา เป็นที่ที่เขาไว้วางใจทิ้งตัวลงได้ ไม่ต้องกลัวภัยพานเวลาเขาอยู่กับเราเนี่ย เมื่อนั้นนะคุณจะเป็นผู้หญิง หนึ่งเดียวในใจ ไม่ใช่ผู้หญิงหมายเลขหนึ่งนะ ถ้าหมายเลขหนึ่งเดี๋ยวมันมีหมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4คุณจะเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวในใจอ่ะอยากเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวในใจของผู้ชายอยากให้เขารักอยากให้เขาหลงนะฮะทักมาได้เลยที่ Line @trainervic นะครับอย่าลืมแคปหน้าผมไปด้วยอ่ะเก๊กหล่อให้ก่อน แคปหน้าผมไปด้วยเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้สำหรับสาวๆที่แคปหน้าผมมานะฮะกับคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า On Advanced Remix วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ